นี่เดี๋ยวสอนวิธีการคือ posso
Posso
avere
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 แล้วก็ของที่อยากกิน นี่ว่า
Oh, eccola.
โห
Oh,
ว้าวเช
your Fiorentina steak.
ฟ จะไปฝั่งไหนก็คือต้องเอาอันนั้น ไถเพื่อส่งแรงไปอ่ะอย่างเงี้ย ไถ ส่งแรง
สวัสดีค่ะทุกคนแจมค่ะเช้าวันอาทิตย์สดใสแบบนี้นะคะ พบกับแจมในรายการ The Lighthouse Drive Thru วันนี้พิเศษมากเลย เพราะว่าพี่คนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงมากความสามารถ พิธีกรดีเจโอ้ยพูดแล้วก็ตื่นเต้นอยากเจอพี่เขาแล้วอะคือวันนี้นะคะเขานัดแจมมาที่ร้านอาหารอิตาเลียนชื่อมันแบบอ่านยากนิดนึงอะ Gigio Trattoria Fiorentina จะไม่รู้ว่าแจมอ่านถูกหรือเปล่าแต่ว่าพี่คนนี้เขารู้วิธีอ่านค่ะงั้นเดี๋ยวเราลองโทรหาเขาเลยดีกว่า นี่เชื่อมกับ CarPlay
ฮัลโหลจ้า
สวัสดีค่ะคุณพี่แจมถึงแล้ว
สวัสดีครับคุณน้องอ๋อตามถึงแล้วเหรอครับผม
พี่ ใช่พี่
ขึ้นมาเลย
เอ้ยพี่ถึงแล้วใช่ป่ะ
เอ้ยถึงแล้ว
ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันครับผม
เออได้จ้าได้จ้า
สวัสดีจ้า เนี่ยรวยอารมณ์ขันแค่คุยโทรศัพท์ก็ขำขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเจอหน้าจะขำขนาดไหนตามกันมาเลย ขอแนะนำแขกรับเชิญของเราพี่เต๋อรัฐนัน
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับยินดีมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีมากครับ
สวัสดีทุกกล้องเลยนะ พบประชาชน พี่เต๋อรัฐนันหรือพี่เต๋อไดอารี่ตุ๊ดซี่นั่นเองเย้้ก็วันนี้พี่เต๋อนัดแจมมาที่ร้านอาหารอิตาเลียนวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากที่พี่ชวนมาดีใจมาก
<laughs> เย ใช่ใช่ใช่โอ้นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีมากเลยเพราะว่าก็คิดเหมือนแจมเลยก็คืออยากจะลองมานานมากแล้วเหมือนกัน
มาที่ชื่อร้านบางแจมไม่รู้ว่าแจมอ่านถูกไหมอะพี่ชื่อร้านเขาดูอ่านยากนิดนึง
อืม
Gigio Trattoria Fiorentina แจมอ่านถูกปะ
เออใช่ไหม ไอ้ G I เนี่ยมันยังพอได้ใช่ไหมแต่ว่าพอ G L I O เนี่ยมันออกเสียงเป็น
โจ อ่ะ
yo
จิโจ
มันก็เลยเป็น Giglio
จิเลียว
Giglio
จิเลียว
Trattoria Fiorentina
พี่เป็นลูกครึ่งอิตาลีเหรอทำไมพี่พูดภาษาอิตาลีได้
ในคน เปล่า เปล่าเปล่าเปล่าพอดีคุณแม่เนี่ยก็เป็นชาวกรีก
<laughs> โอเค
แล้ว
อุ้ยจริงเหรอขอโทษถ้าเกิดขำขอโทษ
ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นึกว่าพี่เล่นมุก
ไม่เป็นไร
พี่เล่นมุกเยอะเลยไม่ขำ
ไม่ใช่ที่บ้านก็เป็นคนจีนเออที่บ้านจริงๆก็เป็นบ้านคนจีนธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่ามีโอกาสไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนครับผม
มาคนจีนเหรอเหมือนกันเลย อ๋อที่อิตาลี
ที่สเปนครับผม
สเปน
<laughs> ที่อิตาลีอิตาลีถูกแล้ว <laughs> เออไปอิตาลีมาครับผมอุ้ยแต่นานมากแล้วนะ
ไม่คุยแล้ว อ๋อ หูแล้วไปอยู่ปีหนึ่ง
ใช่ประมาณ10 เดือนโดยประมาณ
งั้น พี่งั้นเราสั่งอาหารเป็นภาษาอิตาลีกันดีไหม
จริงเหรอ
ไหนๆเราก็อยู่ร้านแบบอิตาเลียนมีเชฟอิตาเลียนอยู่ในบรรยากาศแวดล้อมอิตาเลียนอย่างเงี้ยเราสั่งอาหารเป็นนะภาษาอิตาเลียนเลย
รอ เชฟครับ
เชฟครับ
เชฟ
Oh, buongiorno.
Il cuoco เชฟสวัสดีครับผม
Ciao, benvenuti a Giglio.
สวัสดีค่ะ
Ecco.
Piacere นี่เดี๋ยวสอนวิธีการคือ posso
Posso
avere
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 แล้วก็ของที่อยากกิน
Posso avere pasta
นี่บอกเลย
Certo, <laughs>
Posso avere Fiorentina steak
certamente, of course. Vado a cucinare ora.
โอเค
ต้องพูดอะไร
โอเค thank you chef เชฟบอกว่าเดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อนนะ
merci ไม่ใช่ เอา ขอบคุณบอกขอบคุณ
Grazie
เอาไม่ใช่ merci grazie
Grazie chef
Ok, ci vediamo dopo. Ciao.
โอเค ciao Grazie chef
Ciao.
พี่เต๋อคะถ้าเกิดจะบอกว่างั้นเดี๋ยวเราไปรออาหารก่อนต้องพูดยังไงคะภาษาอิตาเลียน
อ๋อ ci vediamo fra un po' อย่างนี้ก็ได้บอกว่าเดี๋ยวเจอกันอีกแป๊บหนึ่ง
โอเค
ci vediamo fra un po'
เดี๋ยวเจอกันอีกแป๊บหนึ่ง Appetizer ก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะเดี๋ยวให้พี่เต๋อแนะนำแต่ละอย่างหน่อยค่ะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นซาลามี่นะฮะหรือว่าเป็น cold cut นะครับแล้วก็ pancetta นะครับผม pancetta บ้านเราอาจจะคุ้นชื่อกันอีกชื่อหนึ่งก็คือเบคอน
อ๋อ
แต่ว่าที่อิตาลีจะเรียก pancetta
ทุกคนดูลายสิคะโหดูแบบน่ากินมากเลยอ่ะ
เออ น่ากินเนาะแล้วก็อันนี้เป็นสลัดอาร์ติโชกครับผม
ค่ะเราขอตักให้ดูดีกว่าว่าอาร์ติโชกเป็นยังไงก็คือเป็นผักชนิดหนึ่งอะนะคะที่แบบมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์อะ
ครับผม มันจะอาร์ติโชกมันจะคล้ายๆนี่ไหมดอกบัวนะ
รูปทรงคล้ายๆดอกบัวอันนี้คือเขาแบบหั่นมาแล้วเนาะงั้นพวกเราขออนุญาตรับประทาน
มันคล้ายๆดอกบัว
appetizer ก่อนระหว่างรอ
ครับผม
main course นะคะ
ครับ เย
ลุย
้
นี่นะคะคือจานพาสต้าที่รอคอยค่ะซึ่งที่เนี่ยเขาดังเรื่องพาสต้ามากเนาะ
ครับ ใช่เพราะว่าพาสต้าที่นี่เขาเป็นเส้นทำสดใหม่อันนี้เขาเรียกว่า pici นะฮะแล้วก็ต้มมาเป็น al dente ก็คือมันจะไม่เละจนเกินไปไม่สุกจนเกินไปกินแล้วมันยังกรึบๆอยู่
คือมันจะมีความแบบกรอบเด้งนุ่มอยู่ในนั้นเนาะ
ใช่ ใช่กับซอสเนื้ออารากูคือซอสที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะฮะแล้วก็กินคู่กับปาร์มิจาโนชีสเนี่ยนะ
หูน่ากินมาก
น่ากินมากอันขออนุญาตเดี๋ยวช่วยโรย
โอเคแล้วมากินกันเลยค่ะเดี๋ยวแจมตักให้
จ้า
อุ้ยจานเมนมาแล้
มาแล้ว Arriva arriva
ว
Oh, eccola.
โห
Oh,
ว้าวเชฟ
la Fiorentina steak.
อุ้ยจานใหญ่มากน่ากินมาก
Fiorentina steak ว้าว olive oil น้ำมันมะกอก
With yeah, extra virgin olive oil from Tuscany.
อ๋อ
extra virgin ว้า ว
This is a small farm outside Florence.
โอ้
ว้าว
หุยเมนูนี้ไม่ใช่ว่าจะหาทานได้ที่ไหนเลยนะ
หาทานยากนะ
Some fresh black pepper. Buon appetito.
Grazie chef
Ciao.
Grazie
This looks amazing
โอ้ยดูดิเขาแบบคลุกมาแบบข้างนอกคือดูมีความแบบสุกเนาะแต่ตรงกลางคือฉ่ำ
absolutely amazing ใช่ข้างนอก ฟิอเรนติน่าเนี่ยข้างนอกมันจะค่อนข้าง burn หน่อยแต่ข้างในเกือบจะค่อนข้าง rare
รู้คุณภาพเนื้อเน้นๆเลยอ่ะ
ใช่ เราลุยเลยดีกว่า
ลุยเลย
Perfecto ไง perfect ทำไง yeah
Perfecto เอ้ยต้องแนวนี้ไหม
perfect นะ
Perfecto
เอาว่าทำไมถึงแบบ perfect อย่างนี้แปลว่าอะไรเขาบอกว่าเหมือนขีดเส้นไง
ดีเลยแบบเน้นๆเป็นอีกเมนูที่แบบว่าใครมาไม่ควรพลาดจริงๆนะ
ก็คือ perfect สมบูรณ์แบบ จริงๆครับผม
ดีมากเลยอ่ะก็แนะนำเลยนะคะร้านนี้ยังไงก็ต้องมาชิมกันให้ได้เนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเบรกหน้าเจอกันเราจะเดินทางกันแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ขอตัวไปรับประทานก่อน
ไปไหนอ่ะ
พี่ ไปออกกำลังกาย
All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
แล้วที่ต่อไปเราจะไปไหนกันคะพี่เต๋อ
เราจะไปกันที่ตลาดนกฮูก2
หูเราจะไป burn แคลอรี่ที่เรากินเข้าไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
พี่เต๋อส่ง location มาให้แจมแล้วนะคะทุกคนแล้ว
ครับผม
All New Isuzu Mu X คันนี้เนี่ยใช้งานสะดวกมากแล้วแค่ใส่ว่าเราจะไปไหนกดให้เขานำทางทีเนี้ยก็จะมาขึ้นแผนที่ที่จอใหญ่ๆของเราตรงนี้เลยขนาด
ใหญ่มาก
9 นิ้ว
9 นิ้ว
เห็นเต็มตา
โอ้โห
เดี๋ยวเรากดให้เขานำทางเราไปเลยนะ
ไปเลย
ไปกันเลย มาคุยเรื่องของพี่เต๋อกันบ้างดีกว่า
ได้จ้า
พี่เต๋อคือบทบาทที่คนรู้จักพี่มากๆเลยเนี่ยก็คือบทบาทคิมใน
อืม
Diary ตุ๊ดซี่ใช่ไหมคะ
ใช่
อยากรู้ว่า
ก็ รถแจ้งเกิด
ทุกวันนี้ยังมีคนเข้าใจผิดอยู่ไหมคะว่าพี่เต๋อเนี่ยเป็นLGBT
อ๋อก็ยังมีนะ
แต่คือตอนนั้นเล่นตีบทแตกมากเลยแจมลองไปดูมาแล้วพี่แบบเล่นแบบไม่ว่าจะเป็นแบบจริตท่าทางเสียง
<laughs> มาเหรอเหมือนไหม
เหมือน
วันนี้เกิดคิมเหมือนกันไหม
วันนี้กับคิมไม่เหมือนคิมเขาจะใช้เสียงที่ดูมีความผู้หญิงกว่านี้ใช่ไหมคะ
เออมันเลิกกันเมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็กลับมาเองแหละ
จริง อย่างวันนี้ก็จะดูเป็นผู้ชายมากกว่า
เป็นเสียงสองเสียงสอง
สมมติพี่เป็นคิมวันนี้แล้วแจมจะถามคำถามพี่นะ
ถามเลย
เอ้ย
แรงไปปะ
ชอบแล้วอย่างเงี้ย character ด้วยความที่มัน strong มากพี่เต๋อเคยเผลอเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันไหม
ก็คงมีหลุดออกมาบ้างนะ
หลุดออกมาบ้างแบบยังไงอุทานอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะว่า มันก็สนุกตัวคิมเองนี่เขาก็ไม่ได้ระบุว่าให้คิมเป็นแบบคิมในซีรีส์เรามาสร้าง character นี้พร้อมกับผู้กำกับว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะเล่นกันทางนี้ผมขออนุญาตเล่นทางนี้นะโดยที่ไม่ได้อิงจากคิมตัวจริงอ่ะ
อ๋อ ตีบทแตกมากพี่ตอนนั้นคือแบบช่วงที่เขาเรียกว่าละคร on ใหม่ๆอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ทุกคนพูดถึง
ช่วงนี้นี่ก็อยากไปเป็นสจ๊วตอีกครั้งหนึ่ง
ทำไมอะคะ
ตอนนี้นั่งฝึกอยู่ทุกวันเลย
ฝึกยังไงอยู่บ้านฝึกเหรอ
ใช่ฝึกนะเราต้องฝึกเวลาผู้โดยขึ้นเครื่องมาก็ต้อง Sir Sir
<laughs>
Sir may I have your boarding pass sir
อืมเป็นอย่างงี้
เป็นอย่างนี้แหมแต่ชอบอะไรอย่างนี้มากเลยรู้สึกว่า
อยู่บ้านตอนนี้ก็ยังฝึกอยู่หมายถึงว่าคิดถึง
ก็มันไม่มีอะไรทำอ่ะมันก็เล่นอะไรไปเรื่อยอย่างเงี้ยก็อยู่บ้านก็พอเราเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนได้ฝึกตัวเองไง
อ๋อ แล้วช่วงนี้พี่เต๋อมีผลงานอะไรให้เราชมกันบ้างคะ
หลักๆตอนนี้ก็จะเป็นพิธีกรครับแล้วก็ ดีเจ
อ๋อ
ก็จะทำถ้างานแสดงก็อย่างที่รู้ว่าโควิด -19 มันก็นะฮะ ก็อาจจะไม่ได้ทำการแสดงอะไรมากมาย
พี่เต๋อคะแล้วในเรื่องของบทบาทการแสดงอย่างเงี้ยมีบทไหนที่เรายังไม่เคยลองและอยากลองบ้างคะ
ครับ โอ้เยอะเลยจริงๆก็เล่นอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันท้าทายและน่าสนใจแล้วก็เป็นบทที่ผู้กำกับเนี่ยเปิดโอกาสให้เราตีความได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากลองเล่นเล่นภาพยนตร์ที่ถ่ายทำแบบภาพยนตร์โดยที่
อืม ค่ะ
ลดความเป็น comic ลงมาอะไรอย่างเงี้ย
พี่ดูหนังเยอะไหมช่วงนี้
ดูหนังเหรอครับจริงๆเนี่ยเป็นคนชอบดูหนังมาก
อืม ชอบดูแนวไหนคะ
โอ้ก็ หนังวัวฟอกเนี่ยจะชอบเป็นพิเศษเพราะว่าตอนอยู่โรงงานกินมันจะเปรี้ยวมาก สาระแม่งไม่มีอ่ะไม่ชอบแต่คือเนี่ยดีแล้วรู้ป่ะเพราะไม่อยากเป็นคนแบบมีสาระไงไม่อยากเป็นคนมีสาระอยู่แล้วเพราะไม่มี
<laughs> เออ เออ
ดูหนังแนวไหนเหรอก็ดูทุกแนวเลยครับผมดูหนังสายประกวดบ้างแต่หลักๆเดี๋ยวช่วงหลังๆนี้เขาก็จะดูในระบบสตรีมมิ่งกันใช่ไหมมันก็มี
โอเค อ่า
หลายเรื่องนะที่น่าสนใจที่มีผู้กำกับแบบ
ค่ะ เจ๋งๆ
auteur หลายคนที่มาทำหนังลงสตรีมมิ่งอะไรเงี้ยก็ดูเรื่อยๆฮะ
อืม โอ้แล้วอย่างนี้คือพี่เต๋อชอบอ่านหนังสือด้วยใช่ป่ะคะ
ใช่ครับผมก็อ่านบ้างอ่านบ้างไม่ถึงกับชอบอ่านไม่ถึงกับเป็นหนอนหนังสือแต่ก็ได้อ่านนู่นนี่มาบ้าง
พี่เต๋ออ่ะเคยแบบไป สัมภาษณ์ที่นึงแล้วก็ให้คำแนะนำหนังสือไหนพี่เต๋อลองแนะนำหนังสือให้เพื่อนๆทางบ้าน
อย่างตัวเราเองอ่ะจริงๆอ่ะเขาพอดีเสนอมาให้เราช่วยเขียนคำนิยมให้เล่มแรกๆของเราในชีวิตเลยที่เป็นหนังสือน่าจะเป็นแบบพวกซีรีส์ศพข้างบ้านศพท้ายรถคนดีตายหมดแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ค่อยๆขยับมาวรรณกรรมไทยบ้าง
ค่ะ
non-fiction ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์บ้างปรัชญาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้อ่านเยอะคืออ่านกระจายมั่วซั่วไปหมดก็เลยมีความฝันว่าวันหนึ่งเนี่ยอยากจะเขียนบทความลงไฟกลางคืน
ค่ะ ลงไฟกลางคืน
ไฟกลางคืนนี่เป็นนิตยสารแบบว่าสำหรับคุณผู้ชายวัยกลัดมันสมัยหนึ่ง
ไม่เคยได้ยินเรื่องพวกนี้เลยอ่ะ
<laughs>
ขนาดจังว่าจะแบบโบราณชอบอ่านคู่สร้างคู่สมแล้วนะ
อ๋อคู่สร้างคู่สมคู่สร้างคู่สมนี่ก็อ่าน
ตอนเด็กๆอ่านบ้าคู่สร้างคู่สม
หมาม้าต้องซื้อ
ชอบมาก
ใช่
พี่เต๋อเนี่ย
ครับ
ได้ยินมาว่าเป็นคนที่ชอบงานศิลปะสะสมเลยหรือเปล่า
ศึกษาบ้างก็อ่านแบบอ่านบ้างดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะตอนนั้นตอนเด็กๆอ่ะแถวแถวรามอินทรามันจะมีร้านชื่อสเต็กลาวเว้ยแล้วเขาไปซื้อปริ้นภาพงานหนึ่งของดาลี่มาถ้าจำไม่ผิดน่าเชื่อเซนต์แอนโทนีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแบบเป็นภาพคนแก้ผ้าแล้วก็ชูไม้กางเขนแล้วข้างหลังก็เป็น
ค่ะ
landscape กว้างๆแบบ surrealism ในสไตล์ดาลี่แล้วก็เป็นช้างมั้งขายาวๆอ่ะ
อืม
แบบของเขาอ่ะแล้วพอหลังจากนั้นมาก็รู้สึกโหไปยืนจ้องภาพนั้นอยู่นานมากตอนนั้นประมาณ 8-9 ขวบมั้ง
ค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเชี่ยศิลปะมันเป็นอะไรที่แบบ มันอะไรวะมันคือจินตนาการที่มันน่าสนใจมากแต่พอโตขึ้นมาปุ๊บเราก็ชอบนะชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับศิลปะมาตลอดเลยก็ไปดูบ้างไปงานเทศกาลนิทรรศการบ้างไป museum บ้าง
ค่ะ
อ่านบ้างได้ไปดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ ได้ไปเรื่อยๆแต่ว่าสะสมไหมไม่มีตังค์สะสมไว้ในภาพสะสมภาพ
อืม อ๋อ
กับไอเดียไว้ในสมองเฉยๆ
พี่แต่ว่าจากที่ได้เจอพี่วันนี้รู้สึกว่าพี่มีความสามารถหลากหลายมากเลยไม่ว่าจะเป็น
แล้วฮะ
ทางด้านภาษา หรือว่าทางด้านการแสดงทักษะในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทีเนี้ยอยากรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือความใฝ่ฝันของพี่เต๋อถ้าเกิดไม่นับเรื่องเงินเลยนะพี่เต๋ออะอยากทำอาชีพอะไรอีกบ้างคะ
อยากเป็นเศรษฐีนะ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
เย้เฮ้ย
<laughs>
<laughs> ก็ถ้ามันไม่เกี่ยวเงินก็อยากเป็นเศรษฐีนะแต่ ทำงานเกี่ยวกับศิลปะละมั้งนึกภาพตัวเองในวัยเกษียณนะก็อยากเป็นนักเขียนเหมือนกันอยากทำงานศิลปะอย่างเงี้ยกลับไปเพ้นท์หรือว่าเป็นประติมากรอะไรอย่างเงี้ยก็อยากทำพวกงานไม้แล้วก็งานเซรามิก
ค่ะ ได้คุยกับพี่เต๋อวันนี้ทั้งที่ร้านอาหารก็แบบเป็นแนวตลกตลกพอขึ้นรถมาแล้วก็คุยกันว่าเออค้นพบว่าพี่ก็เป็นคนมีหลายมุมที่น่าสนใจนะมุมจริงจังก็มีมุมตลกก็มีเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปทำกิจกรรมต่อไปเราจะได้พบตัวตนแบบไหนอีกของพี่เต๋อคะเนี่ย
เป็นตัวตนที่ อยู่กับเรามาตั้งแต่ 8-9 ขวบเหมือนกันนะ
อืม
กับสิ่งนี้อ่ะ
เป็นแนวแบบ
กีฬา extreme ก็คือ inline skate
เป็นตัวตนสาย extreme ใช่ป่ะ
ก็เล่นมาเรื่อยๆเล่นมาเรื่อยๆครับผมจนถึงวันนี้ก็ยังเล่นอยู่
ฉันยังไม่เคยเล่นเลยพี่ตื่นเต้นมากงั้นเดี๋ยวเราเจอกันเบรกหน้าค่ะทุกคน
ครับผม
All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
ถึงแล้วนี่คือตลาดนกฮูกสอง
เย้ วู้
ที่ที่คนเขานิยมมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันนะคะทุกคนแต่วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหมพี่เต๋อ
ครับ ใช่จ้าวันนี้
เรามาเล่นอะไรอะ
เราจะมาเดินแฟชั่นโชว์จ้าวันนี้ฉันใส่เลกกิ้งมาจ้า
ว้ายพี่คิม
<laughs> ไม่ใช่ฮะ
สวยกว่าฉันอีก
อันนี้คือซื้อมาตอนที่ผอม ตอนนี้น้ำหนักขึ้นแล้วมันเลยเป็นเลกกิ้งไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไม่ยังดูดีอยู่ดูดีอยู่
อ๋อละ
เอาวันนี้เรามาเล่นอะไรกัน
วันนี้เราจะมาเล่นนี่ inline skate ครับ
โอ้ยนี่คือของพี่เต๋อเหรอ
ใช่จ้า
ฟรุ้งฟริ้งน่ารักมากเลยค่ะ
มีคนเขาซื้อให้
เอ้ยน่ารัก
อันท่านี้คือยังไงฮะ
ท่าฟุ้งฟิง
อ๋อถ้าฟุ้งฟิ้ง
ท่าคิมท่าคิม
<laughs> โอเค
โอเคอ่ะอันนี้ inline skate เนี่ยมันคืออะไรพี่เต๋อหน้าตามันเหมือนไอ้นี่เลยโรลเลอร์เบลดมันคืออันเดียวกันปะ
ครับผม จริงๆมันคืออันเดียวกันครับผมเราเรียกว่า inline เพราะว่ามันแบบว่าเป็นเส้นเดียวอย่างนี้ไงฮะแต่ว่าโรลเลอร์เบลดเป็นชื่อยี่ห้อ
อุ้ยแต่ไม่เคยเล่นเลยอะพี่อันนี้เล่นยากไหม
ไม่ยาก ไม่ยากนี่หลักการมันหยีเลยนี่
หลักการมันเป็นยังไง มันดูง่ายไงพี่ใช้มือทำอย่างเงี้ยแจมก็ทำได้ <laughs> เล่นแค่นี้ฮะ
เนี่ย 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 ใช่
แล้วกลับบ้าน
ใช่
เออดีดีพี่แจม
อันนี้ขอบคุณรายการขอบคุณน้องแจมด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะทุกคนโว้ยไม่ใช่ไปเล่น
ขอบคุณรายการมาก <laughs> ไม่ใช่
พี่เต๋อมีรองเท้ามาเผื่อแจมได้ปะ
เคลียร์ มี
เอ้ยจริงเหรอ
เอามาให้ยืมด้วย
ขอบคุณมากเลยครับ
ยินดีมากเลยครับผม
งั้นขอดูหน่อยไหนรองเท้าแจมเท่แบบนี้ปะ
รองเท้าของแจม <laughs> เย้
เป็นครั้งแรกที่จะได้เล่นเลยนะไม่เคยเล่นกับเขาเลยรู้สึกกลัวมากเลยอะ
เหรอ
เออมันต้องมี basic อ่ะงั้นลองใส่รองเท้าเลยจะได้มาลอง
ได้เลย
ได
ลองเล่นเล้ยนะฮะ
ไปกัน้
เย
พี่เต๋อรู้ป่ะเวลามีแขกรับเชิญมารายการแจมอะ
ครับ
แจมจะได้ลองอะไรใหม่ๆตลอดที่แบบเป็น extreme ที่แบบไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอะ
โอ้ จริงเหรอจริงเหรอเช่นอะไรบ้าง
ไปกับป้าเจี๊ยบ ลองบอร์ดแต่นั้นน่ะไม่ได้เล่นแต่มันน่ากลัวด้วยคือเขาเล่นลงเขาใช่ป่ะคะ
อ๋อ อันตรายใช่ไหมฮะ
แล้วก็แบบอย่างล่าสุดคือไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตให้พี่พระแพง
ต้องฝึก อืม
แบบว่าสอนให้ตอนนั้นยังเล่นไม่เป็นตอนนี้พอเล่นเซิร์ฟสเก็ตได้แล้วอ้าวพามาเล่น
อ่า อ่า
inline skate
เออลองอะไรใหม่ๆไง
ใส่อุปกรณ์พร้อมแล้ว
ใช่ครับ
น่ากลัวพี่
ใช่ไหมนิดนึงนิดนึงตอนแรกๆมันจะรู้สึกแบบว่าทรงตัวยังไง
มัน
เหมือนต้องปรับก่อน
แล้วเราต้องมี basic เริ่มเล่นยังไงอะคะพี่
basic เริ่มแรกเลยพอเราใส่เสร็จเรียบร้อยก็คือวิธีการยืนฮะเราทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้า
ฮึบ
ให้น้ำหนักตกอยู่ที่หน้าขาหน้าหัวเข่าอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย
ประมาณนี้เหรอ
แล้วก็ นิ่งละเห็นปะ
โอเค
เสร็จปุ๊บเราก็ใช้เท้าสมมุติว่าเราจะไปขวา เอาซ้ายดันอย่างนี้ก็ได้ปุ๊บแล้วก็ยกขาหน้าไป พอไปซ้ายเราก็เอาขวาถีบ แล้วก็ยกซ้ายขึ้นมานิดยกขวามานิดนึงประมาณนี้เดี๋ยวทำให้ดูช้าๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
ปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บ
ฟึบ
อย่างงี้
ฟึบ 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 ทำไมมันบิดน่ากลัว
ต้องไถไปนิดนึงด้วยครับ
มันไม่ไปไหนเลยอะ
เดี๋ยวมันก็ไปใจเย็น
<laughs> แล้วเบรกยังไงคะ
<laughs> ค่อยๆ เบรกไปเบรกแล้วเหรอ
เราต้องเรียนรู้กันเบรกก่อน
intensive ฮะเร็วๆเลยนะ
ได้ปะ เบรกงี้ปะ
เบรกก็มีเบรกวิธีเบรกที่ง่ายที่สุดใช้หน้าเท้าบังคับ ปลายเท้า
อ่ะ
ให้บิดกลับเข้ามาปิดอย่างเงี้ย
พี่อย่างเงี้ยเหรอ
สำหรับเวลาที่เราไม่ได้ทำความเร็วสูง ค่อยๆ
โหยน่ากลัว
เซียวๆเหรอ
นี่คือลงเนินนะไม่ได้ขยับเอง
จะไปฝั่งไหนก็คือต้องเอาอันนั้น ไถเพื่อส่งแรงไปอ่ะอย่างเงี้ย ไถ ส่งแรง แต่คือไม่ต้องทำแรงไง
แจมว่า แจมไม่ไหวว่ะพี่เต๋อ
ได้
แจมรู้สึก
<laughs> เราเข้าใจความรู้สึกมันจะเสียวมาก
ท้อ แจมท้อแท้มันดูไม่มั่นคงเลยอะ
เออ
แจมเอาเซิร์ฟสเก็ตมาเล่นได้ป่ะพี่ น่ากลัวยอมแพ้ได้ป่ะ
เสียวเลยเหรอเสียวเลยฮะ
เออดูไม่มั่นคงเลยอะ
เออ
เออแจมว่าแจมเปลี่ยนดีกว่าเดี๋ยวแจมไปไถเซิร์ฟสเก็ต
อ่ะเหรอ
แจมเอามา
ได้เอาที่นี่เล่นได้ทั้งเซิร์ฟสเก็ตและ inline
โอเคแจมนั่งตรงนี้แหละ
อ่ะเอาถอดเลยฮะ
Drive Thru สัปดาห์นี้ห้ามพลาดกีฬาที่น่าสนใจมากๆเลย ใจมันระทึกมากเลยอ่ะพี่เต๋อสำหรับ
เป็นไงจ๊ะ
inline skate อ่ะ
มันวิวนะ
ถอดรองเท้าไปแล้วนี่คือยังรู้สึกแบบใจตึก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 อยู่เลยอ่ะมันไม่ใช่สำหรับแจมจริงๆ
โอเค
อันเนี้ยคือเราแบบเราติดอยู่กับมัน
เท้าติดอยู่กับมันอ่ะ
เออ
นี่ก็ต้องแล้วแต่แบบว่าเลือกที่กีฬาที่เราชอบแล้วกัน
โอเคแต่ไว้ครั้งหน้าแล้วกันเราอาจจะมาลองมันใหม่แต่วันนี้ขอ
ครับ
bye ก่อน
ไปก่อนไม่เป็นไร
<laughs> ใช่ใช่ก็ขอบคุณพี่เต๋อมากเลยนะคะ
เฮ้ยวันนี้ขอบคุณแจมด้วย
ขอบคุณมากเลยที่มา The Lighthouse Drive Thru วันนี้สนุกมากเลยพี่
ครับ เหรอ
โอ้แล้วถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากจะติดตามผลงานพี่เต๋อสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ครับผมก็ติดตามทาง IG ก็ได้ครับหรือว่าทาง Facebook นะฮะ IG ก็ Suntory ครับผมหรือว่าจะติดตามผลงานอย่างพิธีกร DJ งานแสดงก็ถ้ามีก็เดี๋ยวน่าจะได้เห็นกันครับผม
โอเคงั้นฝากพี่เต๋อ กับ
ไว้ที่นี่เลยแล้วกัน
<laughs> ไว้ที่นี่เลยละกัน
ไม่เอาแล้ว
<laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่นะคะใน
ครับผม
The Lighthouse Drive Thru วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปนะ ถ่ายเลยป่ะไม่ถ่ายเหรอ
ไถดิไถไถไปด้วย ต้องแก้เคล็ดอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะพี่
เขาบอกว่าเขามีการแก้เคล็ด
ทำยังไงคะ
เป็นแผ่นทอง99 บาท แต่ว่า
99 บาทเลยเหรอ
ป้าไปขโมยมาจากวัด
อ๋อได้บุญเนาะ
ก็เลยไม่อยากสนับสนุนของโจร
<laughs>
ใช่
โอเค ไม่ค่อยทันอ่ะ พี่เต๋อ พี่เต๋อ